จงใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับ วันอังคารที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ ที่น่าติดตามเยอะนะ โดยเฉพาะ เรื่องอัคคีภัย เรื่องวาตภัยนะฮะ แล้วก็แผ่นดินไหวเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันใน ใน ในช่วงปีนี้ปีเดียวเลยครับ มันเกิดเยอะเหลือเกิน เกิดเยอะมาก เกิดเยอะมาก ผมก็เลยพยายามเอาดวง ดวงเมืองเก่าอะนะ ดวงเมืองเก่า ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองสามสองห้า นี่นะ ช่วงนั้นนี่ ดวงเมืองเขาวางดาวอาทิตย์ไว้ที่ไหน ไว้ที่ราศีเมษครับ ไว้ราศีเมษ เสร็จแล้วมันก็มีดาวการเงินเนี่ยนะ กระดุมพระเนี่ยการเงิน การเงินคือดาว ดาวราหูครับนะ ไปอยู่ในราศีมีนครับ วินาศ วินาศลักษณ์ดวงเมือง แล้วมีดาวศุกร์จากปัตตานี แล้วก็ดาวพุธจากอริ ไปรวมมาอยู่ใน ใน ในวินาศหมดเลย แล้วดาวมรณะอังคารเนี่ย ไปอยู่ในกระดุมพระ มีดาวพฤหัสนะครับยังอยู่ในราศีธนูเป็นเกษตรร่วมกับเสาร์ เขาเอาอาทิตย์เด่นครับ อาทิตย์เด่นก็หมายถึงว่ากษัตริย์เด่น เอากษัตริย์เด่นนะครับนะ ในช่วงนั้น แล้วก็มีมาการเปลี่ยนแปลงอีกนะฮะ จากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยก็เป็นอีกดวงหนึ่ง ดวงนี้ก็มีลัคนาอยู่ราศีธาตุลมอาทิตย์ก็เด่นอีกนะ อาทิตย์ก็เด่นก็แรงด้วย แล้วก็มีหนึ่งสี่หกอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ พฤหัสก็เด่น เป็นมหาอุดนะครับนะ เพียงแต่ว่าเสาร์ไม่เด่น เสาร์ไปอยู่ในมรณะนะ ก็หมายถึงว่า ดาวเสาร์จาก จากสุภะนะ จากสุภะดวงเดิมนะฮะ มาเป็นมรณะ ดาวอังคาร อริก็เป็นมรณะ สถาบันก็ยังเด่น แต่ การเมืองก็เด่นนะการเมืองก็เด่น ตอนนี้มาดูดวง ดวงล่าสุดนะครับวันที่สี่มกราคมสองห้าหนึ่งเจ็ด หมายถึงว่าหลักเมืองมันพังหมดแล้ว ยุครเก้านะ ท่านก็มารื้ออาคาร ศาลหลักเมืองแล้วก็ตั้ง ตั้งดวงเมืองใหม่ ท่านมาเอาดาวจันทร์เด่นผมก็งง เอาดาวอาทิตย์ไปอยู่โน่นสุภะ ร่วมกับราหู ตรงนี้แหละครับมันก็เลยทำให้ วุ่นวายนะ แล้วพฤหัสก็กรรมะก็เด่นก็จะเป็นนิด การเมืองก็เลยวุ่นมาตลอดนะ จากปีสองพันห้าร้อยสิบหก ไอ้สองพันห้าร้อยสิบหกใช่ใช่ จากการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นน่ะ สิบสี่ตุลานะ มาเนี่ยมาพอดวงเมืองตั้งใหม่หนึ่งเจ็ดก็แก้ดวงเมืองใหม่ เออ ดูการเมืองตอนนี้ไม่ไม่นิ่งแล้ว หมายความว่า ดาวจันทร์ <coughs> ดาวจันทร์กับอังคาร ดาวจันทร์กับอังคารมากุมรักอังคารเด่นดาวจันทร์เด่น อังคารมรณะร่วมด้วย ที่ราศีเมษ ผมก็เลยงงว่า มฤตยูพลูโตเนปจูนมันพุ่งไปหอกเข้าไป มันทั้งไฟทั้งน้ำนะ เป็นอริมรณะแล้วก็ลมด้วย พร้อมกันเลยสามธาตุนี่นะ มันเลยเกิดในไฟไหม้น้ำท่วม จากนั้นมามีตลอดเลยไฟไหม้น้ำท่วม เออ ลมพายุ เนี่ย ก็มาดาวมาดูด้วยว่ามันจะมีอิทธิพลนะ จะได้น้ำท่วมมีแน่ๆใหญ่ๆนะ เพราะดาวพฤหัส มันไม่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 เด่นเลยนะ เนี่ย ฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ย ผมก็ดูมันไม่มีใครแก้นะไม่มีใครแก้ วันที่ยี่สิบสองอ่ะแผ่นดินไหว ตึกถล่ม แล้วมันไม่ใช่ไหวที่ไทยไหวที่พม่า เออมันลามมาถึงไทย เพราะพม่านี่ดาวเสาร์ครับเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ก็ไหวตลอดตอนนี้มีไหวแล้วเนี่ย ไหวที่สุมาตราเนี่ย เออเดี๋ยวจะมีสึนามิหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูต่อไปนะ แล้วมานี่ไหม้ใหญ่นะไฟไหม้ใหญ่ เมื่อเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี่วันที่ ไหม้โกดังคิงซะด้วย ชื่อคิงคิสเซ่นนะครับนะ เป็นโรงงานของของจีนไต้หวันนะนะ แล้วอยู่ย่าน ถนนฉลองกรุงที่ตรงนี้ผมสงสัยเนี่ย เอออาถรรพ์หรือเปล่าฉลองกรุงอะนะ มันเลยเกี่ยวไปครับเนี่ยไอ้ดวงเก่าๆกระทบหรือเปล่า พระอาทิตย์ก็เด่นนะอาทิตย์ก็เด่นธาตุไฟเด่น แต่ถ้าดูตามธาตุนะ ตามธาตุธรรมชาตินี่นะ เดือน เดือนเมษาพฤษภา เอางั้นดีกว่านะ ธาตุไฟจะกำเริบ ธาตุไฟจะกำเริบว่าก็หมายความว่าไฟไหม้ ไฟไหม้เยอะในช่วงนี้นะต้องระวัง แต่ตั้งที่ฝนตกนะ <laughs> ฝนตกนี่นะ บ้านเรือนมันมันก็มันมันถูกน้ำก็ชุ่มฉ่ำเลยนะ มันยังติดไฟได้เนี่ย เขาว่าในโรงงานมันมีสารเคมีนะ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย เนี่ย แต่แล้วพอดูดวงเมืองกรุงเทพเนี่ยมันดาวพฤหัสพฤหัสกทมเนี่ยมันมันทำไมยังอ่อนไหวเหลือเกิน เพราะอะไรครับ เพราะภูมิเมืองมันเปลี่ยน สมัยตั้งดวงเมืองในกรุงเทพมันไม่มีอะไรมากมีแค่ถนน เส้นเดียวครับนะ ถนนราชดำเนินมานะฮะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้มันเจริญมากเลย มันเจริญมากแล้วก็ อาคารบ้านเรือนก็ดีอะไรก็ดีก็มันเปลี่ยนภูมิหมดแล้ว เปลี่ยนภูมิหมดแล้ว มีการถมที่นะ คือกรุงเทพนี่มันเป็นท้องกระทะแล้วนะกทมเนี่ย พอรอบนอกเนี่ยมันถมน้ำไอ้ถมคนมาปลูกใหม่นี่ทำสร้างสร้างไอ้ หมู่บ้งหมู่บ้านเนี่ยก็ถมที่ถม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  มันการไปดูตัวนี้มันเป็นกระทะนะ <laughs> ไอ้ตรงกลางกลางเมืองเมืองเมืองเก่าเนี่ย ถูก ถูกถูกล้อมอ่ะถูกล้อมรอบล้อมรอบ คุณไปดูสิครับนะ ไอ้เขตชานเมืองอะนะ เขตติดต่อสมุทรปราการเนี่ย เขตติดต่อ นครปฐม นครปฐม เนี่ย มันเปลี่ยนภูมิหมดแล้ว ฉะนั้นกรุงเทพต่อไปนี้ไม่น่าอยู่แล้ว น้ำท่วมมันท่วมแน่อยู่แล้วเพราะมันท้องกระทะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่า แล้วจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงเนี้ย ก็ต้องระวังนะ ระวังเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องไฟไหม้เนี่ย โอ้ เขาว่าโจร โบราณว่านะ โจร ปล้นเจ็ดครั้งเรายังมี มีที่มีที่ดินมีบ้านเหลือนะ แต่ไฟไหม้นี่ไม่เหลือนะผ้าคีริ้วก็ไหม้ เนี่ยอันนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก แล้วแผ่นดินไหวเนี่ยแล้วไม่เคยเจอมา แล้วไปเจอมาไปสร้างตึกสูง มันผิดอ่ะ ไปเอาอย่างเมืองนอกได้ยังไง ภูมิเมืองไทยเราตั้งแต่โบราณโบราณอย่างมากก็สร้าง สร้างบ้านสองชั้น นะ นี่สร้างเท่าโอ้ร้อยชั้น โอ้ นี่แหละครับ มันเปลี่ยนภูมิอ่ะ เราจะไปพูดก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องธุรกิจครับนะ เขาเสียหาย ก็ที่วิ่งว่าชี้แนะไว้ว่า เราอยากจะตายสูงหรือตายต่ำ <laughs> ตายสูงตายต่ำ เออเดี๋ยวนี้มันตายง่ายครับนะ อุบัติเหตุก็ตายรถชนกันบ่อยนะ รถมันเยอะนะฮะคนขับใหม่ๆก็เยอะ แล้วก็กินเหล้าเรียกเมาสุราครองสติไม่อยู่ วุ่นวายนะ คือ สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้ดีกว่า ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบแปดนะ จนอายุแปดสิบแปดนี่นะ โอ้โห มันเปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรรูปลักษณ์อาชีพนะอาคารเนี่ย ทุกอย่างมันแปรหมดเลยครับ แล้วมายุคเนี่ยยุคโทรศัพท์มือถือ มันเป็นเรียกว่าเป็นปัจจัยใหญ่เลยนะ คนรุ่นผมนี่มันตามไม่ทันอะตามไม่ทัน ก็ต้องวางมือให้คนรุ่นใหม่เขาทำ เราก็จะไปทำของเราอยู่นะครับนะ ก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ย จะทำอะไรก็คิดนะครับถ้าคน คนอายุหกสิบขึ้นนะครับนะ ต้องมาติดตามสไตล์ผมนะครับนะ ว่าจะอยู่ยังไงให้มันปลอดภัย แล้วก็อยู่ให้มันชีวิต บั้นปลายมีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วยไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะ แล้วผมก็ทำอะไรสำเร็จหลายๆอย่างครับนะฮะก่อนที่จะ ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปนะครับ <laughs> ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ครับนะมันเป็นเรื่องที่ เราค้นพบแล้วก็พยายามปรับปรุงนะฮะให้มันทันสมัย แล้วก็อธิบายได้นะครับนะ ตรงนี้แหละ ก็ว่าจะยังคิดดูจะเปิดตัวแบบไหน หรือยังไม่เปิดตัว ทำให้ เอฟ ซี ทั้งหลายก่อน เอฟ ซี ก็มีมาสิบสองคนมั้งนะ ที่จัดที่จับทำให้ อธิบายได้เลยครับก็เขาว่าแซกีคือแซกีนี่ของของของที่เขา ทำทุกวันนี้นะครับมันผิดผิดหลายอย่างนะ แล้วทั้งวิทั้งวิธีการทั้งอะไรต่างๆนะครับนะแต่เนี่ยเราจบแล้วเราจบแล้ว อธิบายได้ถึงตั้งแต่ แปดพัน ปีมาถึงปัจจุบันนี้แล้วครับนะ มันคืออะไร แล้วทำเพื่ออะไร แล้วมันได้อะไรกันนะเดี๋ยวเราจะลองละเราจะลองนี่แหละนะ เอาวันนี้มีมีใคร
คุณมานพ สวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจ
ครับ
เอาจันทร์เด่นก็จันทร์ส่องหล้า
มันอย่างนี้นะจันทร์สองล่าผมบอกไม่รอดหรอก เพราะอะไรครับนะ เคยเคยวิเคราะห์ไปหลายครั้งแล้วนะ เพราะฝั่งธนมันธาตุน้ำดาวเนปจูน นะครับเสร็จแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่เล่นการเมืองเลยนะแต่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ก็ถือว่าก็เกี่ยวข้องเหมือนกัน ทำให้ผู้นำไม่ดีนะผู้นำ ธาตุไฟได้ไปอยู่อยู่เนปจูนไม่ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือว่า ไปอยู่บ้านจันทร์สองล่านี่นะ ดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นกาลกินีกับดาวอังคาร แล้ว ทักษิณเนี่ย เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารไปอยู่ตรงนั้นก็จบสิครับ จบจบเลย นะ แล้วมันยังมีอีกหลายอย่างครับนะ ดาวพุธดาวพุธ ดาวพุธจะอยู่กับดาวเนปจูนนี่ก็เป็นปราบไปนิดครับนะ โอ้มันเสียหายเยอะนะ เอากันว่า อย่าไปบอกมากดูกันแล้วกันครับวันนี้ผมบอกไง มันไม่รอดแหละก็ต้องดูว่ามันจะรอดตรงไหนหรือเปล่าครับ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณสมสกุล เมืองดวงเดือนห้า คอมเพล็กซ์เหลือกำไรเจ๊อะ คุณภูภู สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณจิรพัฒน์ สวัสดีครับ คุณครูแอดมินเพจ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยรุ่งเรืองบุญใหญ่สำเร็จลุล่วงครับ
ขอบคุณครับเมื่อวานนี้ไปทำเลเซอร์มา เพราะตามันมันมันรู้สึกว่า มันเบลอเบลอตาขวานะ ก็ไปไปเจอหมอ ก็หมอสิ ปิยการุณก็เก่ง เก่งทางตามากครับก็จับคนพบ จัดการให้ก็ไม่เจ็บนะ โอ้ก็มาดูใสขึ้นเลยครับนะ มองอะไรชัดเจนขึ้นเลยครับ
คุณกัญชลิน สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณจุ๋ม สวัสดีค่ะ เข้ารับชมตลอดค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณรุจิการ
ครับ
สวัสดีวันอังคารค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับผม
เป็นเพราะดาวย้ายในเดือนนี้ถึงสามดวงหรือเปล่าคะที่ทำให้ทั่วโลกมีแต่ความวุ่นวาย
ถูกต้องถูกต้องมันดาวใหญ่ไง มันดาวใหญ่ครับมา แล้วก็ แง่มุมต่างๆนี่มันโอ้โหมันมันโดนโดนโดนสามทวีปเลยนะ สามทวีปนะ มีทวีปของเราเนี่ยยังไม่โดนนะ ไอ้ตรงนี้ทวีป อินเดียไปละอินเดียก็ปากีสถานเล่นกันแล้วเขาบอกเลย มันเล่นตั้งแต่นู่น รัสเซียนี่ก็นู่นยุโรปตะวันออก แล้วก็มาตะวันออกกลางอิสราเอลนะฮะ จะเล่นกับไอ้เนี่ย เอ่อเอปาเลสไตน์นะเลบานอนนะ ฮูตีนะ แล้วก็มานี่ มาปากีสถานกับอิหร่านเล่นกันหนักกันตรงนี้ แล้วเป็นการโชว์อาวุธกันนะครับนะ ฉะนั้น ประเทศที่ เคยขายอาวุธแล้วอย่างฝรั่งเศสก็ดี อเมริกาก็ดีนะฮะ พอมาเจอ อาวุธรัสเซียใหม่ๆ กับของจีนใหม่ๆที่ใครคาดไม่ถึงนะ นึกว่าจะเก่งจากเทคโนโลยีโอ้โหอาวุธทันสมัยเยอะ ทั้งเครื่องบินนะครับยังยังไม่เจอเรือดำน้ำนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกนะครับ
ที่มีข่าวว่าเมืองหลวงเราจะมีการย้าย อาจมีเค้าความเป็นจริงก็เป็นไปได้นะคะ
มันน่าจะย้ายนานแล้วนะ เดี๋ยวรัชกาลใหม่ด้วยรัชกาลที่สิบนี่นะครับ มันตรงนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะตรงนี้นะ น่าจะย้ายย้ายย้ายไปอยู่ที่ดอนอ่ะนะ
คุณภูภูบอกว่าไทยกับเขมรค่ะ
ไทยกับเขมร มันจะเหมือนเลย
ที่แบบรบกันอะไรเงี้ย
รบกันเนี่ยไทยรบกับเขมรเหรอ ไม่เราไม่กลัวหรอกไม่รบกันหรอกนะ ถ้ารบมันก็ต้องมีสาเหตุมันจะไม่เหตุอะไรขึ้นมานะ มันต้องดูฮะต้องดูนะ ตอนนี้ก็ดู บ้านเมืองพม่าไปไงครับนะเคยยิ่งใหญ่นะสมัยบุเรงนองเป็นยังไง ตอนนี้เละเป็นโจ๊กเลยนะเออ มีได้ข่าวว่าเราจะสร้างไฟฟ้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะ รัสเซียมาสร้างให้อยู่แถว แถวติดกับเมืองกาญนะอยู่ฝั่งพม่านี่นะ เนี่ยมันบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงหมดแล้วนะ เอาละแล้วก็ยังว่าแหละอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่อยู่แล้วมันปลอดภัย ทั้งภัยธรรมชาติ เอ่อทั้งภัย สงครามนะฮะอะไรต่างๆมันเยอะแยะนะ ก็ ก็คุยกันนะครับเตือนกันนะครับ อันไหนที่ที่ผมจะเตือนได้ก็เตือนนะครับนะ คนเรามีอายุ แต่เราไม่กล้าไปว่าใครอะไรวิจารณ์หน้าดีนี่เด็กรุ่นใหม่แรงนะ แรงมากครับนะ ไปวิเคราะห์วิจารณ์มันมากเดี๋ยวมันกระทืบเอา <laughs> ดูอย่างสงขลาให้ไว้นะครับวัยรุ่นโอ้โห โตโตใหญ่ๆทั้งนั้น ก็อย่างที่บอกอะอาชีพอะไรที่มันจะรวยเร็วหรอกครับนะ ก็ของผิดกฎหมายแหละยาเสพติดอย่างเงี้ย เว็บพนันเถื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่มีอะไรรวยเร็วเท่าพวกนี้นะครับนะ แต่แล้วก็แต่มันก็ไม่ไม่คงทนนะ ต้องระวังระวัง มาเร็วไปเร็วครับนะ ครับวันนี้ก็ขอเชิญนะครับใครจะร่วม สนับสนุนสร้างพุทธเกษตรกับผมนะครับนะ ก็มากัน แล้วก็ เนี่ยทางฝ่ายให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์กำลังทำ ทำรูปแบบรูปเล่มหนังสือประชาสัมพันธ์นะ จะได้ แจกแล้วก็ กระจายไปให้ผู้ที่ไม่รู้อยากจะรู้นะ ให้รู้รายละเอียดนะครับนะ กำลังคิดว่าจะทำเป็นเป็นเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ อันนี้ถือว่า มันมีวิชาการอยู่นั้นด้วยนะฮะ ครับเดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับ วันนี้ขออนุโมทนาสาธุครับกับทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านที่ติดตามรายการ และร่วมสนับสนุน รายการสร้างพุทธเกษตรสถาน ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง แล้วก็พระพรหมสามปาง จนจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ และคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับนะ มีสุขความสุขปลอดภัย ปลอดโรคนะครับนะ สุขภาพดี ครอบครัวอบอุ่นครับ เจริญรุ่งเรืองสมหวัง คิดทำอะไรก็สำเร็จสมประการทุกประการนะครับ ท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติภูมิ สามปลายภพแดนสุขาวดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขขีสุขขี มีแต่ความดีก็ความสุขนะฮะ แคล้วคลาดปลอดภัย สาธุ สาธุ